จัดมาให้ชมแล้วนะครับผมสำหรับใครๆหลายคนกำลังตามหารุ่นนี้นะครับกับเจ้าตัว Fortuner นะครับตัว Legender 2.8 นะครับคันนี้ได้ปี 2021 นะครับเลขไมล์อยู่ประมาณ 120,000 กิโลเท่านั้นเอง สภาพโดยรวมนะครับบอกเลยว่าสวยงามนะกล้องมาให้แล้วรอบคันนะครับสภาพภายในบอกเลยว่าสวยกริบนี่คุณพี่ดูได้เลยนะครับภายในไม่มีบอบช้ำนะครับผมภายในคือสวยงามมากนะครับเป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ชัดเจนแน่นอนนะครับเลขไมล์อยู่ประมาณ 120,000 กิโลเท่านั้นเอง ภายในเบาะนะครับดีไซน์สวยงามนะนี่เลยเบาะด้านในไม่มีช้ำนะครับแล้วก็ได้เป็นเครื่อง 2.8 ขับ 2 นะครับแต่ตัวนี้นะทางลูกค้าเดิมนะครับผมเขาใส่ในส่วนของสติ๊กเกอร์ Sigma 4 มานะครับแต่ตัวนี้เป็นขับ 2 ไม่ใช่ตัวขับ 4 นะครับออกห้างป้ายแดงอยู่ประมาณ1.7 ล้านปลายๆนะครับแต่เพชรยนต์ขายอยู่ที่1,100,000 บาทนะครับจัดสดนะผมจัดได้เลย หรือว่าจัดไฟแนนซ์จัดได้เต็มแน่นอนในราคานี้นะครับสนใจดูคลิปนี้จบแล้วนะครับถ้าสนใจอย่าลืมติดต่อกลับมานะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มกันได้เลยครับ ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่องโอรถครอบครัวมือสองนะครับผมในวันนี้นะครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะเซลโอเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับ สำนักงานรถมือสองนะที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครในตอนนี้นะครับที่นี่นะที่เพชรยนต์รถมือสองสาขาเสรีไทย 68 นะครับวันนี้ผมพามาชมนะสำหรับรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับเป็นรุ่นที่ใครๆหลายคนกำลังตามหานะกับเจ้าตัว Fortuner ตัวหน้า Legender นะครับเป็นชุดแต่ง Legender ได้เครื่อง 2.8 นะครับผมสำหรับคันนี้ได้เป็นปี 2021 เลขไมล์ใช้งานนะครับอยู่ประมาณ 120,000 กิโลโดยรวมนะครับเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับประจำตำแหน่งของนะน่าจะประมาณผู้บริหารนะผมประจำตำแหน่งเลยนะครับแล้วก็ได้ตัวประวัติศูนย์แน่นอนนะครับผมหนึ่งและได้ประวัติศูนย์นะครับผมแล้วก็ได้ราคาที่หายจากป้ายแดงกว่าเกือบนะครับ ครึ่งล้านเลยนะครับคันนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ประมาณ1.7 ล้านปลายๆนะครับแต่เพชรยนต์ขายอยู่ที่1,100,000 บาทนะครับได้ราคานี้ไปเลย แล้วก็จัดฟรีดาวน์จัดได้เต็มแน่นอนสำหรับ Fortuner ตอนนี้ ยอดจัดถึงนะครับผมสำหรับ ธนาคารของเรานะครับหรือว่าแบงก์ลิสซิ่งของเรานะครับจัดยอดได้เต็มแน่นอนนะคุณพี่ไม่ต้องดาวน์ก็ได้จัดฟรีดาวน์จัดได้เต็มแน่นอนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะผมพาชมนะทุกซอกทุกมุมโฉมหน้าของเจ้าคันนี้เลยนะครับทะเบียน 8447 คันนี้นะครับว่า น่าสนใจแค่ไหนสวยแค่ไหนนะครับแต่ดูโดยรวมภายนอก บอกเลยว่าสวยงามมากนะครับตัวนี้สภาพโครงสร้างเดิมๆนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีก็ไม่ตัวนี้นะครับผ่านการตรวจเช็คนะผ่านการตรวจเช็คมีใบ cer รับรองแล้วเรียบร้อยนะครับ215 รายการนะ ได้ 5 ดาวเต็ม มีใบ cer ให้ด้วยถ้าใครสนใจคันนี้นะครับทักไลน์ผมมาหรือว่าโทรติดต่อหาผมนะครับเดี๋ยวผมส่งนะใบ cer ให้ดูก่อนเลยว่ารถคันนี้นะส่วนตรงไหนได้กี่ดาวบ้าง และได้ 5 ดาวการันตีจริงไหมเดี๋ยวผมส่งให้ดูเลยนะครับแล้วก็จะพามาชมนะ rate ผ่อนดอกเบี้ยต่างๆนะครับสำหรับรถปี 2021 รถครอบครัวต่างๆ ดอกเบี้ยอยู่เท่าไหร่เดี๋ยวจัดเต็มในคลิปนี้เลย นะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดติดตามนะช่องนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าชอบถ้าใช่ถ้าถูกใจอย่าลืมติดต่อมาหาผมนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยสำหรับเจ้าหน้า Legender ตัวนี้นะครับผมเป็นชุดแต่งที่พิเศษตามรุ่นของเขาเลยนะครับมาพร้อมกับหลังคา Black Top นะตัวนี้หลังคาดำนะครับไฟหน้าตัวนี้นะครับได้เป็นตัวโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะครับไฟ Daytime Running Light ต่างๆมีมาให้ครบ สวยงามตัดหมอกตัวนี้นะครับได้เป็นตัวหลอด LED แล้วเรียบร้อยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคันกล้องรอบคันนะ กล้องหน้ามีนะครับผมในส่วนตรงนี้ นี่ตรงนี้มีกล้องหน้าให้เรียบร้อยนะครับผมโลโก้ต่างๆของเดิมโรงงานนะครับมาพร้อมกับเหลี่ยมสันคมหน้าฝากระโปรงตัวรถนะครับของเดิมไม่มีลักยิ้มไม่เห็นนะครับกันชนต่างๆไม่เคยมีการถอดเปลี่ยนเลยสวยงามนะครับได้เป็นทะเบียนกรุงเทพมหานครแล้วเรียบร้อยนะครับ สภาพสวยนะส่วนตัวนี้นะครับกระจกด้านหน้าได้เป็นของเดิมแท้โตโยต้านะครับตาโลโก้โตโยต้ายังอยู่นะครับตัวนี้ป้ายภาษีนะครับหมดประมาณ 6-9 เดือนมกรานะครับแต่ถ้าอีกประมาณ 3 เดือนนะอย่างเช่นนะตอนที่คลิป on air แล้วนะครับเดี๋ยวทางเราดูแลนะ ดูแลเปลี่ยนพรบเปลี่ยนภาษีต่างๆให้ครบเลยนะครับเอาแบบใช้งานแบบจัดเต็มเลยนะครับ ส่วนด้านล่างนี้นะครับได้เป็นล้อแม็กขอบ 20 นะของเดิมโรงงานนะครับเป็นล้อแม็กแบบปัดเงาแบบนี้เลยมาพร้อมกับตัวยาง BF นะครับผมปี 2023 ได้เป็นยางตัว touring ด้วยนะคือเดินทางไกลตอบโจทย์แน่นอนนะครับมาพร้อมกับโครงสร้างนะด้านในนะครับ นี่ ภายในซุ้มล้อต่างๆนะครับโครงสร้างไม่มีการดัดแปลง ของเดิมแน่นอนนะครับผมโครงสร้างต่างๆตัวหน้ายางนะครับผมยังอยู่ครบนะไม่มีแตกลายงานนะครับยางก็ของเดิมนะส่วนตัวนี้มีกล้องรอบคันกระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยไฟเลี้ยวในตัวมีให้นะครับกล้องที่กระจกมองข้างก็มีด้านล่าง สภาพดีมากนะครับ กระจกรอบคันตัวนี้ก็เป็นของเดิมแท้โตโยต้านะครับส่วนเสาบีหัวน็อตต่างๆนะครับเดิมหมด สภาพสวยนะครับผมสภาพเยี่ยมเลยคือนางฟ้าเลยแหละนะสำหรับรุ่นนี้แล้วก็สปอนเม็ดอาร์คนะครับผมที่ฝั่งนี้นะครับ อยู่ครบทั้งหมดเลยนะ ไม่มีการชนไม่มีการโป๊ะสีไม่มีการทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับตัวนี้ภายในก็สวยเช่นกันนะครับสภาพดีมากนะ ภายในไม่มีช้ำเลยและพี่ดูหนังเบาะของเขานะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับผมเรียบร้อยนะสำหรับคู่หน้าเรียบร้อยนะครับดีไซน์เบาะสวยงามมากนะครับ ใครกำลังสนใจกำลังหา Fortuner 7 ที่นั่งไปใช้งานนะเดี๋ยววันนี้ผมพาชม ในรุ่นนี้เลยนะครับได้เป็นเครื่อง 2008 เดินทางไกลต่างๆตอบโจทย์แน่นอนนะครับโครงสร้างนะสปอตเม็ดอาร์นะครับผมด้านข้างขอบประตูก็ของเดิมเช่นกัน เดิมทั้งหมดเลยนะครับส่วนประตูด้านหลังนะครับผมสปอนเม็ดอาร์คเดี๋ยวผมให้ดูนะโครงสร้างขอบประตูนะครับผมของเดิมทั้งหมดนะตะเข็บด้านข้างนะครับเดิมทั้งหมด นี่ ล็อกเด็กก็มีมาให้ครบนะครับสำหรับตรงนี้ระบบความปลอดภัยต่างๆครบทั้งหมดเลยนะครับโครงสร้างเดิมๆนะตัวนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่อง 2.8 ลิตรนะครับโลโก้ Legender มาจาก K-Motor ด้วยนะครับตัวนี้ โลโก้ 2.8 มีมาให้ครบแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับมีมาให้ 5 จุด กล้องถอยต่างๆ ก็มีมาให้ครบนะครับ ไฟเลี้ยวต่างๆนะ ไฟเลี้ยวแบบวิ่งนะแบบนี้นะครับ แล้วก็ฝาท้ายตรงนี้เปิดแบบระบบอัตโนมัตินี่ สภาพสวยนะครับ ตัวนี้นะทางเจ้าของเดิมเขาติดสติกเกอร์ Sigma 4 มานะครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้เป็นตัวขับ 4 เป็นตัวขับ 2 นะครับ สภาพดีนะเม็ดอาร์ครางน้ำต่างๆนะครับของฝั่งขอบประตู หัวน็อตต่างๆนะครับ ไม่เคยมีการถอดไข ไม่เคยมีการปรับแก้เลยนะครับ ตัวนี้ฝาท้ายไม่เคยมีการถอดเปลี่ยน หรือทำสีเลยนะครับ สภาพดีทั้งหมดนะสำหรับที่นั่ง 6 กับ 7 ตัวนี้นะครับ เป็นที่นั่งที่แบบปรับขึ้นได้นะ กว้างขวางแน่นอนนะครับ ถ้าปรับขึ้นได้ก็วางของได้แล้วก็แถวกลางตัวนี้ ปรับพับแบบ 60-40 ได้นะครับ ผมสภาพดีมากนะสำหรับตัวนี้1,100,000 บาทพี่1,100,000 บาท และตัวนี้มาพร้อมกับระบบ kick sensor นะครับ นี่ ระบบ kick sensor มีมาให้ครบ ตัวปุ่มปิดฝาท้ายตรงนี้นะครับ ก็มีมาให้ครบ เวลากุญแจอยู่ใกล้ตัวนะครับ ใช้ระบบตัวนะ kick sensor ได้เลยนะครับ สภาพตัวนี้ดีมากนะครับ ใครกำลังสนใจกำลังมองหา Fortuner ไปใช้งาน คันนี้คุ้มแน่นอนนะ เลขไมล์ไม่ต้องไปคิดนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ประวัติศูนย์ชัดเจนแน่นอนนะสำหรับตัวนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับที่ใช้งานมาคุ้มสุดๆนะครับ เลขไมล์อยู่ประมาณ 120,000 โลนะ เฉลี่ยนะครับผมรถประมาณ 4 ปี เฉลี่ยนะไม่ถึง 30,000 โล วิ่งต่อปีนะครับอ่ะภายใน เดี๋ยววันนี้ผมพาชมภายในขออนุญาตเปิดไฟนิดหนึ่งนะครับ สำหรับภายในตัวนี้ มาดูที่พวงมาลัยกันก่อนนะครับ สำหรับพวงมาลัยแต่เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมระบบ Cruise Control มีมาให้ แจ้งเตือนออกนอกเลน แจ้งเตือนกันชนด้านหลังนะครับ มีมาให้ครบนะสำหรับตัวนี้ หน้าปัดเรือนไมล์อยู่ 129,000 กิโลเมตรนะครับ ปุ่ม Push Start อยู่ด้านขวามือปุ่มโหมดต่างๆ นะ มีมาให้ครบ แป้นเบรกแป้นคันเร่งด้านล่างนะครับนี่คุณพี่อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดต้องขออภัยนะครับ คือยังอยู่ครบเลยนะสำหรับตัวนี้สภาพด้านในนะครับ สวยงาม มาพร้อมกับกล้องรอบคันนะครับผมจอระบบทัชสกรีนนะครับ แอร์ออโต้นะได้เป็นเครื่องยนต์เกียร์ออโต้นะครับผมสำหรับตัวนี้ ปุ่ม Eco Power Normal ต่างๆ โหมดสปอร์ตระบบป้องกันการลื่นไถลก็มีมาให้ครบนะครับ ดีไซน์เบาะหนังด้านในสีดำนะปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัวนี้ คุ้มแน่นอนพี่นี่ สภาพต่างๆนะครับผม ไร้ที่ติเลยนะปีกเบาะต่างๆนะครับ ยังอยู่ครบ ตัวนี้ปีกเบาะไม่มีลมเลย แล้วก็ที่นั่งด้านหลังเดี๋ยวคุณพี่ดู ที่นั่งด้านหลังนะครับ สวยกริบเลยนะพี่ นี่สวยมากนะครับผมสำหรับใครกำลังหานะ ตัว Legender ไปใช้งานนะครับ สภาพคุ้มแน่นอนนะสำหรับตัวนี้ไม่มีผิดหวังนะครับ1,100,000 บาท1,100,000 บาทเท่านั้นนะครับอ่ะขออนุญาตเปิดไฟนิดนึง จะได้เห็นได้ชัดนี่ สภาพเบาะนะครับ เป็นดีไซน์เบาะหนังนะครับ สีดำเงา สลับกับสีแดงนะสวยงามแน่นอนนะครับระบบแอร์ด้านหลังตัวนี้มีใช้งานได้ครบหมดจดแน่นอนนะครับ ไม่มีส่วนตรงไหนเสียหายแน่นอนตัวนี้นะครับเดี๋ยวทางเราจะเช็คให้เพิ่มเติมนะ ความพร้อมต่างๆนะครับน้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆหรือว่าระบบแอร์ระบบไฟแบตเตอรี่ต่างๆเดี๋ยวเช็คให้ทั้งหมดนะครับเอาแบบสภาพพร้อมใช้งานเลย ถ้าใครสนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวต่อไปพามาดูหน้าห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าครับ มาชมที่หน้าห้องเครื่องกันต่อนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ได้เป็นเครื่อง 2.8 นะครับผมขับ2นะ204แรงม้านะครับ2,008 ซีซีนะสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับถือว่าคุ้มนะถือว่าคุ้มนะครับเฉลี่ยนะการเดินทางไกลต่างๆนะตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับเครื่องยนต์แบบนี้นะครับโครงสร้างเครื่องต่างๆน้ำมันไม่เคยมีรั่วไหลรั่วซึมนะครับโครงสร้างเดิมๆนะตัวน้ำมัน power ต่างๆก็ครบทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะทางนี้เดี๋ยวเราดูแลให้เดี๋ยวเช็คค่าแบตให้นะครับเอาแบบนะพร้อมใช้นะครับผมถ้าค่าแบต ต่ำกว่าเกณฑ์นะครับผมเดี๋ยวทางเราดูแลเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยนะครับเอาแบบสภาพพร้อมใช้นะแล้วดูโครงสร้างนะครับหัวน็อตต่างๆนะน็อตยึดฝากระโปรงด้านบนต่างๆนะครับ ครบทั้งหมดเลยคานหน้านะครับ นี่ คานหม้อน้ำต่างๆนะครับยังอยู่ครบทั้งหมดเลยนะสภาพพร้อมใช้มากนะครับรูกลมต่างๆหัวน็อตต่างๆไม่เคยขยับเลยนะใครกำลังสนใจกำลังหา Fortuner สักคันไปใช้งานนะครับดูคันนี้จบแล้วนะถ้าชอบถ้าใช่นะครับห้ามพลาดเลยเพราะว่าสเปคนี้นะครับนานๆทีจะมีเข้ามาและมีหนึ่งเดียวบนโลกนี้เท่านั้นเองนะครับ ฝากระโปรงนะรูระบายอากาศต่างๆนะครับที่เป็นรูแบบนี้อยู่ครบนะสปอนเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบทั้งหมดนะครับชนวนกันความร้อนก็มีติดมาให้ของเดิมโตโยต้าทั้งหมดนะครับนี่โครงสร้างฝากระโปรงต่างๆอยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับถ้าใครสนใจนะติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับ088 651 3730นะครับเซลโอเพชรยนต์ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะถึงเวลาแล้วนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตกราบลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครถ้าชอบนะถ้าชอบถ้าใช่ถ้าสนใจติดต่อหาผมได้เลยเบอร์โทรด้านล่างหรือว่า add ไลน์ได้เลยนะครับผมสำหรับคันนี้ฟรีดาวน์นะได้เลยจัดได้เต็มนะครับผมฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 19,000 เท่านั้นเองนะขอได้นะครับ 35,000 บาทขึ้นไปออกคนเดียวจบแน่นอนไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมดอกเบี้ยนะครับผมเริ่มต้นที่ 2.29 เท่านั้นเอง ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะครับคันนี้ราคาอยู่ 1,100,000 บาทหายจากราคาป้ายแดงนะครับไปกว่า 600,000 กว่าบาทเลยนะครับ ถ้าใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วได้พบกันใหม่ในคลิปหน้าแน่นอนและจะนำรถยนต์สวยๆดีๆมาแนะนำอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ